สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันกับช่องเชอรี่ลิ้นจี่พาเพลิน วันนี้เรามาเล่นสวนสนุกน้องเอ็มกันค่ะ หมีแพนด้า ตัวใหญ่น่าเล่นมากเลยค่ะ มีทรัมโพลีนด้วยแล้วก็มีรถไฟ งานสงกรานต์วัดสะตะโกค่ะทุกคน สวนสนุกชุดใหญ่มากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแรกก่อนใครเลย บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ